เบอร์หนึ่งจากจีนมาแล้วครับเวยรู่บุกวันครับกระบี่พักมารเวยรู่เบอร์หนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่นักชกคนแรกหลังจากม่านไม้ไผ่ครับที่คว้าแชมป์ เค วัน ได้สำเร็จตกลงปรงใจเซ็นสัญญาชกรายการวันไปที่แน่นอนแล้วก่อนหน้านี้ครับรุยก็ปะทะกับนักชกฝีมือดีจากไทยหลายรายเลยไม่ว่าจะเป็นธนันชัยแฟร์เทคนะครับก้องนภาวีรศักดิ์เล็กยิมหรือแม้กระทั่งเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านะครับก็เคยชนะปกรณ์ด้วยนะครับสองไฟต์แต่ว่าไฟต์ที่แพ้ชาวไทยที่คนจำได้ที่มีคลิปออกมาเยอะๆก็เป็นไฟต์ที่เขาแพ้กับเลิศศิลาชุมแพทัวร์ซึ่งมันก็นานนะครับนานมากๆเลยไฟต์ที่แพ้ให้กับเลิศศิลานะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาแพ้เลิศศิลาฟอร์มของเขานะครับก็ไม่ธรรมดาเลยเขาก็ชนะรวดมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีสะดุดแพ้ในปี สองพันสิบสี่ นะครับแพ้ให้กับไข่หวานเล็กต่อหลักสองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะยาวๆมาครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบเจ็ด ครับแล้วก็มาแพ้อีกหนึ่งทีในในปี สองพันสิบแปด ในศึก เค วัน เวิลด์กรังปรี สองพันสิบแปด เนาะก็มาแพ้ให้กับโคยะอุระเบะนะครับในศึก เค วัน ตอนนั้นก็ต่อยที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยแหละครับหลังจากที่เขาแพ้ เค วัน ปี สองพันสิบแปด นั้นเขาก็ไม่เคยแพ้ใครอีกเลยครับใช้คำว่า ยี่สิบ ไฟไร้พ่ายได้เลยครับเขาเองนะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นดาวดังของรายการวู่หลินฟงนั่นแหละน้ำหนักประมาณ หกสิบสาม กิโลนะครับก็คว้าแชมป์มามากมายเลยแชมป์ เค วัน ก็เคยได้นะครับกอรี่ฮีโร่ก็เคยมีเหมือนกันถ้าเป็นเอาสองฟอร์มหลังในปี สองพันยี่สิบสาม ของเขานะครับก็มีชนะแอนเดรียแม็กซิมมานะครับในศึกวู่หลินฟงของตัวเองนี่แหละ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือชนะฮาซากิกาชิโมโตะมานะครับในศึกวู่เหลินฟง ห้าสามหก เป็นศึกระหว่างจีนปะทะญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นดาวดังนะครับถ้าเทียบกับอี้หลงเนี่ยอี้หลงเนี่ยจะเป็นจอมยุทธจากวัดเส้าหลินนะครับส่วนคนนี้ครับวู่เลยคือจอมยุทธพักมานี่คือฉายาที่ชาวไทยตั้งให้ปัจจุบันเขาอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันเอาไว้ไปรอดูรอชมในรายการวันครับน่าจะมาต่อยคิก boxing นี่แหละนะครับจะต่อยคิก boxing แต่ว่ามวยไทยก็ต้องรอดูนะนวมเล็กๆนะครับก็ไม่เคยเห็นเขาต่อยเหมือนกันแต่ว่าต้องยอมรับแหละครับว่าผ่านมวยเก่งๆนะครับระดับแนวหน้าของประเทศไทยมาพอสมควรตัวที่แบบอาจจะพอไปมวยรับแขกอย่างเงี้ยนะครับใช้คำว่าถ้าไม่ดีจริงไม่เร็วจริงก็ผ่านเขาได้ยากครับเขาก็เป็นมวยที่รูปร่างดีแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงส่วนไฟที่แพ้กับเลิศศิลามันก็นานมาแล้วตอนนั้นเขาก็เพิ่งเก่งมาใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายนักครับเจอเลิศศิลาที่เป็นระดับเทพมวยนะครับยอดมวยแล้วก็เป็นหนึ่งในนักชกที่พี่สามารถเองก็ยอมรับนะครับต้องบอกว่าสามารถได้เก่งแล้วใช่ไหมนะครับเลิศศิลาเนี่ยคือคนที่สามารถยอมรับด้วยนะครับก็จังหวะปลาไหลใสสเก็ตเนาะบุกเข้ามาไล่ไม่ติดก็เหนื่อยครับเหนื่อยฟรีๆครับต่อยเลิศศิลาไม่ได้ครับ